โอ้สีสวยว่ะ
ทำอะไรคะ
ทำสีผมจ้าแม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะแม่ทำงานวันนี้นะคะทุกคนเมื่อเช้าก็ทำน้ำพริก คือเขาไม่บอกล่วงหน้าถ้าลูกบอกล่วงหน้านะป้าจะตื่นแต่เช้าหน่อย
หนูก็เพิ่งได้ป่ะ
เขาก็เพิ่งนึกได้ทีเนี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยแม่ทำเป็นช่อไว้แล้ว อันนี้ก็มาปรับ มาเติมนิดหน่อย สีมันมาเร็วนะลูกเพราะมัน 12% อ่ะ สีมาเร็ว
อันนี้เป็นดาราฮ่องกงนะคะทุกคน บินตรงมาจากกวางเจา
ใช่ ชาติที่แล้ว
มาทำผมร้านชื่ออะไรคะ
คิดถึงซาลอนค่ะ
คิดถึงซาลอน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ใบประกาศนียบัตรนะจ๊ะ ใบประกาศนียบัตร นะจ๊ะทุกคน
แม่หญิง แม่
ของแม่หญิงตั้งแต่สมัย สาวๆนะคะ
ตอนนี้กูแก่แล้ว
ถ้าทุกคนดูรูปกับปัจจุบันนี้อาจจะว่าเอ้าทำไมไม่เหมือนกัน แม่ปิดประตูดังเนี่ย ลอกแล้วต้องให้เขามาทำใหม่แล้ว
อะไร
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะลูกนะเพราะว่าแม่ทำงานนะคะทุกคน รอแต่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นมานะ สีฝั่งนี้มาครบ สีเทียมขึ้น รอแป๊บนึง มันอาจจะมืดข้างสว่างข้าง
แปลว่าอะไรมืดข้างสว่างข้าง
ก็คือฝั่งโน้นสีมาฝั่งนี้ไม่มาไง ไม่มายังไม่มามันก็จะมืดมืดหน่อย นะคะทีนี้แม่จะบอกว่า โอ๊ยถ้าสีมันฝั่งนี้มาแล้วฝั่งนี้ยังไม่มามันจะไม่โอเวอร์เหรอแม่หญิงมีวิธีนะคะสำหรับคนที่เป็นช่างทำผมนะ สมมุติว่าสีฝั่งนี้มันมาจนพอใจละแต่ถ้าปล่อยรอตรงนี้มันก็จะเป็นโอเวอร์ไปมันจะสีมันจะเกินไป วิธีแก้นะคะเดี๋ยวแม่จะบอกให้ คือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจะหยุดมันได้ยังไง เราต้อง มันคือเคมีใช่ไหมเราก็ต้องเอาน้ำหยุดมันเดี๋ยวแม่ล้างมือแป๊บนึง เราจะหยุดความสว่าง ของสีผม เวลา ยืดผมก็เหมือนกันนะคะสมมุติว่าเรายืดผมแล้วมัน สี มันผมมันเริ่มอ่อนแอมันไม่ไหวแล้วเขาเอาน้ำสกัดมันเลย นี่คือหยุดการทำงานของสี มันจะได้ไม่โอเวอร์นะคะ เขาก็จะหยุดเพราะว่ามันจะโดนน้ำสกัดไว้ ส่วนฝั่งนี้แม่จะไม่โดนเขาเพราะแม่ต้องการให้มันมา แม่จะจัดการแต่ตรงนี้เพราะเราต้องหยุดการทำงานของสี หรือหยุดการทำงานของเคมี แล้วเขาก็จะไม่ทำงานต่อเคมีมันจะหยุดทันที แม่จะตีแมลงวันตัวนี้ตีไม่ได้ค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงลูกนี่
อ๋อ เนี่ยตีตรงแม่ ไปแล้ว
อยู่ที่เสื้อแม่เนี่ย
มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเมื่อเช้า แล้วแม่ว่า จะละตกมันตกไม่โดน รำคาญมันมาก กี่นาทีแล้วลูก
5-6 นาทีแล้ว
อืม รอแต่ตรงนี้ฝั่งนี้มาหมดแล้ว นะคะวิธีสางผม เราต้องใช้หวีห่าง เราอย่าใช้หวีถี่ไม่งั้นผมมันพังหมด ผมมันจะขาดนะลูกนะ นี่ก็มันเป็นการโกยเคมีออกจากเส้นผมเราได้ด้วย วิธีการ นี่ก็คือเมื่อเราฉีดน้ำแล้วเนี่ยเคมีมันจะหยุดทำงาน มันจะไม่ไปต่อแล้วความสว่างของสีที่มันกัดเส้นผมเรา มันจะหยุดทันทีเมื่อมันเจอน้ำวิธีแก้นี่คือเทคนิคนะคะ ทีนี้แม่ก็จะแนะนำต่อว่า สำหรับทุกคนที่ชอบทำสีผมนะคะ มันจะมีตัวดีท็อกอยู่ตัวหนึ่งใช้ดีค่ะ ใช้ดี ว่าเวลาเราทำสีผมอ่ะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละ สมัยก่อนเนี่ย คนจะป่วยเป็นมะเร็งหนังศีรษะกันเยอะ สมัยก่อนเพราะว่าทำสีผมแล้วมันไม่มีข้อ ที่จะมาช่วยชีวิตพวกเขา แต่ณวันนี้วิทยาการมัน วิวัฒนาการมันไปไกลแล้วลูกเอากล้องหันมาทางนี้แล้วเอามือเปิดอันนี้ กล้องหันมาทางนี้ก่อนแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งเปิดดึงกระเป๋านี้ขึ้น แล้วก็หยิบหลอดแก้วมาให้แม่เอาข้างนี้จับโทรศัพท์ค่ะลูกมือข้างนี้จับโทรศัพท์จ้า
ท่าน
นั่นล่ะจ้า แล้วมือนั้นจับค่ะถนัดไหมคะ โนโนยกขึ้นค่ะลูกมันอยู่ตรงหวีนะ เห็นไหมเป็นหลอดแก้วสีน้ำตาลน่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเอากล้องไปทำไมโอ้ ย ใช้อะไรไม่ได้เรื่องหรอกแม่บอกอย่าทำก็ทำ
มันส่องมาทางนี้เห็นลูกที่กระจก
ต้อง เอาเห็นตัวเองอีก
เออก็ถึงไม่ส่องไปไง
บุคคลสำคัญ <laughs> นะคะนี่คือตัวดีท็อก
สำคัญเด็ก
ล้างเคมีโอ้โห วันนี้สงสัยท่านฟังคงมา กี่นาทีแล้วคะ
8 9
9เจ็บแววตาเปลี่ยนแล้ว มองคนนี้หน่อยค่ะ มองคนนี้ให้หน่อย
วางยัง
เดี๋ยวอีก1 นาที นะคะทุกคนจะเห็นสีผมมาสวยแล้ว ยังรอตัวนี้ รอตัวนี้ ใกล้เคียง ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง จริงๆแล้วนะคะ การทำสีผมเนี่ย เราจะทิ้งไว้ประมาณ 25 นาที การทำงานของเคมี เขาจะทำงานอยู่แค่ 25 นาที นะคะสำหรับการทำสีผม แต่ถ้าเราดัดผม การทำงานของน้ำยาดัดจะทำงานอยู่ 45 นาที นี่คือหลักการมาตรฐานเนาะ สำหรับช่างบางคนเป็นช่างก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้เรียน หรืออาจจะเรียนบางคนเขาเป็นช่างแต่ก็ไม่ได้เรียนดัดผม นะคะ หรือเมื่อทำสีผมบางคนก็ <coughs> ไปดูแล้วก็มาทำเลย แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันต้องเรียนรู้ทุกอย่างมันจะมีเทคนิค มีเคล็ดลับ นะคะ ก็คือ เนี่ยสีมันเริ่มมาแล้ว สีตรงนี้มาแล้ว แต่มันจะออกสีหม่นหม่น <laughs> ไม่หรอกมันก็ประมาณนี้แหละ โอเคสวย นะคะ แล้วก็ 10 นาทียังลูก โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอแม่ล้างเสร็จแล้วแม่จะให้ดู สีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันนะทุกคน